สวัสดีทุกคนต่อเนื่องกันเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ยังอยู่ที่การนวดสปอร์ตที่หลัง ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วคือจบในท่านี้ก็ เริ่มต้นในท่านี้เลยแล้วกัน ตามภาพเลยหลังจากที่ รีดที่ ไหล่ ก็ไล่ไปที่ ตามร่องสะบักเนาะเรื่อยๆช้าๆ โยกตัวด้วย เบสิกช้าๆ การเบสิกกลับมันจะใช้นิ้วโป้งรีดจนถึง ฐานคอ ที่ไหล่เลยตามภาพ แล้วก็คลึงที่คอฐานกะโหลกให้นิดหน่อย ใช้มะเงกรีดที่ ไหล่ ไล่ขึ้นมาที่สะบัก สามช่วง กดโยกตัวเองด้วย ใช้แรงจากขา เอวแล้วก็หลัง จะไม่ใช้แรงจากไหล่ ถ้าฝึกบ่อยๆก็จะ ทำได้ แรกๆก็ทำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่า ฝึกเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ลงตัวในส่วนที่ ร่างกายหมอนวด ที่นวดสปอร์ตเนี่ยมัน มันจะทำให้ปวดมากถ้าวางท่าไม่ถูกบางทีก็เข้าสะบักตัวเองเข้าแขนตัวเองเนาะ มะเงกก็จะไล่ขึ้นลงแล้วก็ เบสิก ถ้านวดจริงให้ลูกค้าก็ตามชั่วโมงเลยหนึ่งชั่วโมงเก้าสิบนาทีหรือว่าสองชั่วโมง ก็เพิ่มรอบในการนวด อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่นำมาแชร์แล้วก็แบ่งปันจริงๆถ้านวดสปอร์ตหลายๆท่านอาจจะมีหลายท่า อยู่แล้วจริงๆมันก็มีหลายท่ามีเยอะ แต่ว่ามันจะเอาท่าที่หลักๆแล้วก็ใช้งานได้จริง ได้ความรู้สึกจริงๆมาแชร์แล้วก็แบ่งปันไว้เลย ส่วนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เราก็ได้เรียนรู้กันอยู่แล้วเนาะ หลังจากใช้มือเสร็จก็จะมาเน้นย้ำที่การใช้ศอกอีกครั้งเป็นศอกคู่ ขึ้น ไม่ว่าจะกดไล่หรือว่าดึงกลับน้ำหนักก็ต้องคงอยู่ จะมาเว้นช่วงตรงที่ซี่โครงเนาะเวลาเรา ลากแขนกลับ เราจะผ่อนแรงลงตรงกระดูกซี่โครงตรงนี้เลย จริงๆแล้วเราสามารถยันกำแพงหรือว่ายันขอบเตียงได้ แรงจะได้เยอะ แต่นี่มันรู้สึกว่าหัวเตียงมันติดขัดอยู่เล็กน้อย เราก็ใช้การย่อขาย่อเข่า เพื่อทิ้งน้ำหนัก โยกไล่ถ่ายน้ำหนักจากเอวขึ้นไปที่หลังแล้วก็ส่งไปที่ศอกเลย ไม่กักไว้ที่หัวไหล่เด็ดขาด ค่อยๆรีดไปช้าๆ อี พี นี้ก็เทคนิคเต็มๆเนาะ ไม่มีกักแน่นอน ใช้ได้จริงกับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่ การนวดสปอร์ตยิ่งช้า ยิ่งดึงน้ำหนักได้ดี ยิ่งลงน้ำหนักได้ดี คลายที่คอให้เป็นระยะ ก็กดคลึง เพราะว่าการลงน้ำหนักที่เส้นหลังแล้ว มันจะทำให้ปวดขึ้นหัว ฐานกะโหลก หรือว่าปวดไปที่ขมับ เราก็จะมาคลายให้กับลูกค้า จะไม่ทิ้งน้ำหนักหนักจนเสร็จอย่างเดียว ในระหว่างที่เราหนักเราก็ผ่อนแรงเป็นกลาง แล้วก็เบาแบบคลายๆ ก็จะเหวี่ยงมาข้างเตียง จริงๆต้องเหวี่ยงมาข้างอีกฝั่งหนึ่งที่ตัวเองถนัดเนาะ แต่วันจะไม่บังกล้อง แต่วันจะไปอีกข้างหนึ่งเพื่อให้เห็นได้ชัด มัดข้าวต้ม หรือว่าบิดตัวนั่นเอง อันนี้ตามภาพมันเห็นเหมือนแบบรูปๆเนาะ แต่จริงๆเราบิดเต็มที่โยกตัวของเราเต็มที่ แล้วก็ลงศอกไล่เลย ตอนไปเน้นศอกลง ตอนกลับเน้นศอกกลิ้ง ตามภาพเลย จะเป็นศอกคู่ศอกเดี่ยว โยกตัวตัวเองด้วย กดไล่ขึ้นลง สองถึงสาม รอบก็ได้ ก็คลาย ใช้ศอกคลายก็จะเป็นในลักษณะนี้เลย สำหรับวันนะ เทคนิคของวันวันจะใช้ลักษณะนี้เลย จะคลาย จะกลิ้ง จะกด มันก็จะทิ้งน้ำหนัก เป็นการลำศอกเนาะ ส่วนมากการนวดสปอร์ตเขาจะเรียกว่าการลำศอกที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกฟิน แล้วก็ไม่ย้อนเข้ากลับมากล้ามเนื้อของตัวเองด้วย โยกตัวเสมอ อันนี้ก็จะคลายแล้ว ถ้าวันคลายวันจะใช้ศอกนอน แต่ถ้าวันกดจิกน้ำหนักวันจะตั้งศอกขึ้นเหมือนตัว วี อันนี้จะเป็นตัว L คลาย เราสามารถเล่นศอกหลายๆท่าได้ ก็เตรียมขึ้นที่หลัง เบสิก หนึ่งรอบหรือว่าสองรอบก็ได้ กดไล่ตามเส้นหลังด้วยโป้งคู่ กดให้ขึ้นไปจนถึงคอแล้วก็ฐานกะโหลกเลย ก็ดึงที่สะบัก ไปเล่นศอกที่หลังอีกทีนึง ใช้ขาโยกเอวดัน แล้วก็ขาอีกข้างหนึ่งพยุงตามภาพเลย กว่าจะได้ในลักษณะนี้วันก็ฝึกอยู่หลายปีพอสมควร ไม่ใช่ว่าจะครั้งสองครั้งก็เป็นเนาะ วันก็ฝึกแรกๆก็ปวดตัวมากจนเหมือนจะเป็นไข้อยู่ตลอดเวลา ก็ปิดผ้าเสร็จ ซับน้ำมัน การซับน้ำมันนี่วันจะใช้แรงกดด้วย จะไม่แค่ลูบๆ ใช้กด โยกตัวเต็มที่ เพราะว่าทำให้เขารู้สึก อ่า ไม่ค้างคา เหมือนปิดผ้าแล้วเราลูบๆๆๆ เขาก็จะเหมือนความรู้สึกไม่สุดเนาะ แล้วก็จะมากดศอกให้อีกทีนึง ในขณะที่ปิดผ้า ก็จาก อี พี ที่แล้วมาถึง อี พี นี้ เทคนิคก็เต็มๆสำหรับการนวดหลัง การลำศอก ใครที่ไม่ได้ดู อี พี ที่แล้วก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ เทคนิคมากมาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปของเรา แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันตลอด ก็อย่าลืมอย่าพลาด อี พี ต่อไปเป็นการนวดขา ไว้เจอกัน อี พี หน้าจ้า